สวัสดีค่ะ วันนี้ใบเตยมี 30 ประโยคขอบคุณการเงินนะคะ ที่เราสามารถใช้ในบริบทต่างๆได้ ตั้งจิตให้มีสมาธินะคะ แล้วเราเริ่มขอบคุณเงินในเชิงบวก แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งใจไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอบคุณเงินที่เข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและรวดเร็ว ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่มั่นคง ฉันรู้สึกซาบซึ้งกับทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับ ขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันดูแลครอบครัวได้ ขอบคุณที่ฉันมีเงินเพียงพอสำหรับทุกความต้องการของฉัน เงินไหลมาเทมา ขอบคุณจักรวาลที่มอบความมั่งคั่งให้ฉัน ฉันขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันใช้ชีวิตอย่างอิสระ ขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันสามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสามารถไล่ตามความฝันได้ ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีเงินใช้จ่ายอย่างเพียงพอในทุกวัน ขอบคุณเงินที่ไหลเวียนเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ขอบคุณเงินที่ไหลเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างต่อเนื่อง เงินเป็นพลังงานที่ดี และฉันขอบคุณที่มันอยู่กับฉัน ฉันขอบคุณที่มีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณเงินที่มาหาฉันจากแหล่งที่ไม่คาดคิด ฉันขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันสามารถเรียนรู้และเติบโต ขอบคุณที่มีเงินเหลือเก็บทุกเดือน ฉันรู้สึกโชคดีและขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสามารถทำสิ่งที่ฉันรัก ฉันขอบคุณที่มีเงินเพียงพอสำหรับทุกการเดินทางของฉัน ขอบคุณเงินที่ดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินที่เข้ามาในชีวิตฉันอย่างไม่ขาดสาย ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินมาให้ฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันรู้สึกขอบคุณที่สามารถดึงดูดความมั่งคั่งได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ ฉันซาบซึ้งในทุกโอกาสทางการเงินที่เข้ามาหาฉัน ฉันขอบคุณที่มีช่องทางทำเงินมากมายในชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสามารถให้และรับได้อย่างสมดุล ฉันขอบคุณเงินที่ไหลมาอย่างต่อเนื่องและไม่มีวันหมด ฉันรู้สึกขอบคุณที่สามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน นี่คือประโยคดีๆนะคะ 30 ประโยค ในการพูดเพื่อดึงดูดเงินนะคะ เพื่อนๆสามารถเปิดฟังซ้ำได้ในทุกๆวันนะคะ ใบเตยแนะนำให้ฟังตอนเช้านะคะ คือตื่นขึ้นมาแล้วสามารถเปิดทิ้งไว้แล้วทำกิจวัตรประจำวันอย่างอื่นได้เลยนะคะ หรือคุณจะฟังก่อนนอนก็ได้เพื่อ Meditate นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่เพื่อนๆฟังจบทั้ง 30 ประโยคนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ